สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 25 ตุลาคม ปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางลาวพัฒนานะครับ ให้ FC ที่เป็นคอตำลาวนะครับเนาะ หลังจากลงแนวทางละฮานอยไปแล้วนะครับ ช่วงสายๆ นะครับเนาะ ประมาณ 11 โมงครับเนาะ โดยประมาณ คลิปนี้ก็เป็นของคอตำลาวนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับเนาะ มีทั้งนอยทั้งลาวนะครับ ลงแนวทางให้ FC เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ถ้าชอบค่อยไปลงทุนครับเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไป ก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ก็คลิปพาน้องนนท์มาให้อาหารปลาเหมือนเช่นเคยที่สวนสุขภาพลัดหลวงนะครับ พาน้องนนท์มาเตะบอลนะครับเนาะ เตะบอลเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็ให้อาหารปลาเหมือนเช่นเคย เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับเนาะ ปั่นจักรยานเสร็จก็ให้อาหารปลา เตะบอลเสร็จก็ให้อาหารปลา อยู่ประมาณนี้ ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางก็ได้ในตัวเหมือนเดิม เน้นไปที่แนวทางนะครับ แนวทางก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ เป็นเพียงการคาดคะเน ถูกก็ดีไปนะครับเนาะ ถ้าผิดวันหน้าก็ว่ากันใหม่เหมือนเดิมสำหรับนักลงทุนนะครับ ก็ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะ เอ้ย เมื่อวันพุธก่อนนะครับเนาะ ของลาวพัฒนานะ ลาวพัฒนาผลเลขหกตัวนะครับ มี 18 33 62 18 33 62 สองตัวล่างก็ 33 สองตัวบนก็ 62 นะครับ สามตัวบนก็ 362 33 กับ 362 33 เราไม่มีนะครับ ไม่ต้องพูดถึงถ้าเลขเบิ้ลนะครับเนาะ 62 เราก็ไม่มีนะครับเนาะ ก็เฉียดไป แนวทางบ่าวสารคามให้ไป 72 82 นะครับ เน้นไปที่ 72 ด้วย เสียดายครับ เกินไปหนึ่งแต้มนะครับเนาะ สาเหตุที่เกินไปก็คือบ่าวสารคามให้เด่น 7 รอง 8 นะครับ เด่น 7 รอง 8 จับคู่ให้ 70 71 72 79 นะครับ เน้นไปที่ 72 เลย 71 72 นะครับ แนวทางเขาออก 362 นะครับ เสียดายครับเนาะ ถ้าเด่น 6 เด่น 7 อะเต็มๆ แน่นอน เราเด่น 7 เด่น 8 เราเกินไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะ เกินไปแต้มหนึ่ง เสียดายนะครับเนาะ เสียดาย เห็นเน้น 72 แล้วเสียดายมาก บวกผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนาะเราเด่น7เด่น8ถ้าเด่น6เด่น7เต็มเต็มนะครับเนาะเต็มเต็มไม่เหลือแน่นอน ก็วันนี้แก้ตัวใหม่ครับเนาะวันนี้แก้ตัวใหม่หวังว่าจับทางได้นะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะ วันนี้วันศุกร์ที่25 ตุลาคมปี67วันศุกร์ครับเนาะแป๊บเดียวเร็วมาก ใกล้สิ้นเดือนแล้วใกล้จะถึงรัฐบาลไทยมาแล้วนะครับเนาะใกล้แล้ว เร็วมากครับเนาะในความรู้สึก เดือนบ่าวสารคามคนอื่นคิดเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้ครับเนาะแป๊บเดียวจะรีบไปไหนครับเนาะยังไม่อยากแก่เลยรีบมากเลย เห็นปฏิทินแล้วตกใจนะครับ ก็ ส่วนใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ใครสะดวกแคปคนรอแคปเหมือนเดิม ส่วนคนสะดวกจดก็ถ้าจดไม่ทันนะครับบ่าวสารคามพูดไปจดไม่ทัน พูดเร็วหรือฟังไม่ถนัดว่าเป็นเลขอะไร ก็รอผมขึ้นโพยให้นะครับ กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับสำหรับคนสะดวกจด ส่วนคนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะแต่คนเราสะดวกไม่เหมือนกันครับเนาะว่างกันไม่ได้นะเนาะบอกเทคนิคแต่ละคนที่สะดวกจด สะดวกแคปก็แป๊บเดียวง่ายๆครับเนาะ เผื่อบางทีคุณลุงคุณป้าฟังอยู่อยากลุ้นกับลูกกับหลานแก้เซ็งครับเนาะจะได้เลือดสูบฉีดหัวใจหน่อย ให้ตื่นเต้นหน่อย ชอบจดมากกว่าแคปไม่เป็นก็ จะได้ทำเป็นนะครับเนาะ ถ้าไม่หยุดคลิปมันจะไหลไปเรื่อยครับจดไม่ทันบอกเทคนิคนะครับเนาะก็ประมาณนี้ ก็วันนี้เด่น5เด่น6นะครับเด่น5เด่น6จับคู่ให้เหมือนเดิมนะครับเนาะคือ52 53 54 57 62 63 64 65นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่น5เด่น6จับคู่52 53 54 57 62 63 64 65นะครับ บางคนอาจจะงงครับเนาะถ้าคนช่างสังเกต ทำไม54แล้ว57เลย ทำไม64แล้วทำไม65ทำไมไม่เป็น55เนื่องจากบ่าวสารคามไม่ชอบเลขเบิ้ลนะครับใครจะไปจัดเลขเบิ้ลก็จัดได้นะครับเนาะถ้าเบิ้ลวันนี้บ่าวสารคามคาดว่าเป็นเบิ้ล5กับเบิ้ล6นะครับถ้าเบิ้ลวันนี้ แต่ให้น้ำหนักไปที่5นะครับถ้าใครจะเบิ้ล ถ้าใครช่างสังเกตนะครับเนาะ54แล้ว57เลย แต่64แล้วทำไมเป็น65ก็ จริงๆต้องเป็น55นะครับเนาะ เนื่องจากไม่ชอบเลขเบิ้ลครับเนาะก็เลยเป็น57แทน ประมาณนี้นะครับเนาะ ถ้าใครจะไปใส่56ก็ได้นะครับเนาะ56เป็นเลข เดินเลขวิ่งนะครับเราสองตัวกดคอกันมาก็มีใครกันไว้ก็ได้นะครับเนาะ ใครกันไว้ก็ได้ก็ประมาณนี้ถ้าสายเลขเบิ้ลให้เน้นไปที่เลข5นะครับสายเลขเบิ้ล เน้นไปที่เลข5เลย6ก็ลองลงไปประมาณนี้ครับเนาะถ้าวันนี้เบิ้ลอีกนะครับ คาดว่าน่าจะน้ำหนักไปที่5 ก็หวังว่าให้คาดการณ์ถูกนะครับ ก็ 8 คู่นี้ให้เน้นไปที่ 53 54 แล้วก็ 64 นะครับ 53 54 64 เน้นให้ 3 คู่นะครับ 3 คู่นี้ชอบที่สุดในวันนี้ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวมีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม วันนี้มี 653 654 6 5 6 4 นะครับ แล้วก็ 5 6 3 นะครับเนาะ ทวนอีกครั้งนะครับ ชุด 3 ตัวมี 653 654 564 563 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดให้เน้นไปที่ 3 ที่เน้นไปที่ 653 นะครับ แล้วก็ 654 แล้วก็ 564 นะครับ 3 ชุด ตามลำดับนะครับเนาะ กดตัวเน้น 3 ชุด 3 ตัวกับชุด 2 ตัวชุดเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าหลักร้อยมาวางข้างหน้าเฉยๆ ใครช่างสังเกตนะครับเนาะหรือใครเป็น FC ประจำก็น่าจะรู้นะครับเนาะ ถ้าฟังอยู่ไม่ข้ามนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาทั้งชุด 2 ตัวและ 2 และ 3 ตัวนะครับเนาะ ซื้อวันนี้ซื้อตัวไหนขอให้ติด 2 ตัวนี้ไว้นะครับเนาะ มีลุ้นแน่นอน คาดว่ามีลุ้นแน่นอนนะครับเนาะ 2 ติด 2 ตัวนี้ แต่ถ้าชอบเลขเบิ้ลก็ไปที่ 5 กับ 6 นะครับเนาะ น้ำหนักไปที่เลข 5 นะครับ ถ้าใครชอบเบิ้ลนะครับเนาะ แต่บ่าวสารคามไม่ชอบเลขเบิ้ลไม่รู้เป็นไรนะครับเนาะ ไม่รู้เป็นไร ไม่ชอบเลขเบิ้ล แต่ถ้าที่เลขเบิ้ลซื้อง่ายครับเนาะ ประหยัดงบด้วย บนล่าง แต่ไม่ชอบไม่รู้เป็นไรนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็ท้ายคลิปนะครับเนาะ งบน้อยก็ตัวนี้นะครับ เน้นให้ 3 คู่ที่เอ่ยไปนะครับเนาะ จัดไปนะครับเนาะ เผื่อมันฟลุกเข้านะครับเนาะ ตัวเน้นที่เน้นให้ เผื่อฟลุกเข้านะครับเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไปเลือกเอาคู่อื่นนะครับ เลือกเอาได้เลย คู่อื่น นอกเหนือจากที่นี้คู่ที่เน้นให้นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าไม่มีคู่ชอบก็ข้ามไปนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม รอวันจันทร์หน้านะครับเนาะ ลาวพัฒนามีจันทร์พุธศุกร์นะครับ รอจันทร์หน้าก็ได้ ถ้าตัวเลขไม่ถูกตาถูกใจนะครับเนาะ ก็ใจเย็นๆ ก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ